สวัสดีเพื่อนๆชาว Apex Legends Mobile ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกให้ทุกคนได้ทราบกันนะ เป็นข่าวเกี่ยวกับการเปิดทดสอบใน Apex Legends Mobile นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนมุด VPN กันด้วยนะครับ จะเป็นการมุดเข้าไปลงทะเบียนในประเทศนะครับ ในต่างประเทศนะครับ โอเคนะครับ แต่ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ โอเคนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้เห็นข่าวนะครับ ข่าวหนึ่งนะที่ได้โพสต์ลงมานะครับ ซึ่งเป็นทางผู้พัฒนาของ Apex Legends โดยเฉพาะเลยนะครับ ที่เขาโพสต์มานะครับ เขาทวิตมาบอกว่า เรียกตำนานทั้งหมดในอาร์เจนตินา โคลัมเบีย เม็กซิโก เปรู อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ออสเตรเลีย และก็นิวซีแลนด์นะครับ จะเป็นการเปิดตัวอย่างนุ่มนวลสำหรับ Apex Legends Mobile นะครับ ที่กำลังจะมาถึงนี้นะโปรดเข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้าของประเทศที่มีชื่อของด้านบนที่ผมอ่านเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนผ่าน Google Play Store ได้เลยนะครับ และสำหรับตำนานอื่นๆทั้งหมดรวมถึงระบบ iOS ด้วยนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ก็ต้องลุ้นกันอีกแล้วนะครับว่า iOS จะมาหรือเปล่า หรือว่าจะมาแค่ Android เฉยๆนะครับ ยังไงก็รอลุ้นกันดูนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรมาเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาบอกให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะ โอเคนะครับอันดับต่อไปก็คือวิธีการมุด VPN นะครับผม มุดไปลงทะเบียนเกม Apex Legends Mobile นะครับ เพราะว่าประเทศเรามันยังไม่ให้เปิด มันยังไม่เปิดให้ทดสอบนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับผม ให้ทุกคนไปโหลด VPN ตัวนี้มาก่อนนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับผม Power VPN นะครับ ตัวนี้ผมใช้ตลอดเลยนะ ใช้ดีมากเลยนะครับ และที่สำคัญคือมันฟรีด้วยนะ โอเคนะครับ พอเราโหลดมาแล้วเราก็กดเข้าไปเลยครับ โฆษณามันจะเยอะนิดนึงนะครับ พอเราอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้นะครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ตรงกลางนะ แล้วก็ฟรีหนึ่งนะครับ มันจะมีออสเตรเลีย ผมจะใช้อันไหนดีอะเมื่อกี้มันมีเยอะเลยเนาะ อันนี้ผมจะลองออสเตรเลียแล้วกันเนาะ ออสเตรเลียนะครับ อันไหนดีเนี่ย อันแรกเลยแล้วกันนะครับ ออสเตรเลียนะครับผม โอเค โฆษณาก็จะขึ้นอย่างนี้เราก็ปิดไปนะครับ ตอนนี้ VPN เราก็มาแล้วนะ นี่นะครับ VPN เรามาแล้ว โอเค อันดับต่อไปเรากดออกมาเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Play Store ของเรา ผมเชื่อว่ามือถือของทุกคนนะครับ น่าจะทำอย่างนี้ได้แล้วนะ กดค้างไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็กดไปที่ข้อมูลแอปนะครับผม แล้วก็บังคับหยุดก่อนนะครับผม เนี่ย ปิดไปก่อนนะ ไอตัวแรกนี้นะครับ แล้วเราก็กดไปที่จับเก็บข้อมูลนะครับ โอเค พอเรากดอย่างนี้ปุ๊บ มันจะมีปุ่มล้างข้อมูลข้างล่างนะครับผม ของผมอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าหน้าจอผมขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะ กลัวทุกคนจะเห็นตัวหนังสือไม่ชัดนะครับ ยังไงตรงนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค แล้วก็กดล้างข้อมูลไปนะครับ ข้างล่างสุดเลยนะ กดล้างไปฮะ โอเค แล้วก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อย่าไปล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับ ให้ทุกคนล้างแค่หน่วยความจำแคชนะครับผม แล้วก็ล้างไปฮะ นี่ฮะ ดูแถวล่างสุดนะครับ หน่วยความจำแคชจะเหลือ0เมกนะ ถ้าทุกคนไปล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับ ข้อมูลเราใน Play Store ทั้งหมดมันจะหายไปนะครับ เหมือนเราซื้อมือถือใหม่แล้วก็สมัครผูกอีเมลเข้าใหม่นะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับสำหรับการล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับผม โอเค พอเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ออกมานะครับ กดเข้าไปที่ Play Store เลยแล้วเรามาดูกันนะครับ ว่าจะมุดติดหรือเปล่านะครับ โอเค ติดไม่ติดเราดูกันยังไง ดูตรงนี้นะครับพรีเมียมนะ กดไว้ที่พรีเมียมนะฮะข้างบนนะครับผม นี่มันจะมาอย่างนี้นะ ดูนะครับนี่ เห็นปะมันจะเป็นสกุลเงินของออสเตรเลียนะครับ ดูดีๆนะ ไอแอปหรือเกมที่มันเสียตังค์อะครับ มันจะเป็นสกุลเงินของออสเตรเลียหมดเลยนะ โอเค แล้วเราก็ค้นหาไปครับ Apex Legends Mobile นะครับ นี่นะครับผม ก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนไปเลยนะ นี่นะครับ เป็นของจริงเลยนะ อันนี้ของจริงนะครับ เป็นของออสเตรเลียนะครับ Google Play Store นี้นะ ผมได้มุดเข้าออสเตรเลียนะครับ เพื่อนๆจะต่อ VPN เข้าอันไหนก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ แต่ต้องเป็น VPN ของประเทศที่มันเปิดทดสอบเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ